วิธีทำนมชมพูแบบเหยือกทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเวลาลูกค้าเข้าร้านเยอะๆเลยนะคะ รับมือทันแน่นอน มาดูวิธีการทำกันค่ะ ใส่น้ำร้อน 800 ml ค่ะ ถ้าใครมีเหยือกแบบมีปริมาตรโชว์แบบนี้ก็จะง่ายมากเลยนะคะ ตามด้วยน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนะคะ 180 ml ใส่น้ำตาลทรายลงไป 60 กรัมนะคะ แล้วก็ครีมเทียม 40 กรัม เพื่อช่วยลดต้นทุนค่ะ ทีนี้เราก็มาคนให้ละลายเข้ากันทั้งหมดเลยนะคะ คนเข้ากันแล้วเราจะมาใส่นมข้นจืดนะคะ 120 ml แล้วก็นมข้นหวานค่ะ 120 ml ค่ะ ใส่นมเรียบร้อยเราก็จะมาคนให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นมละลายเข้ากันค่ะ แล้วน้ำดื่มของเราก็จะเปลี่ยนเป็นนมสีชมพูสวยงามเลยล่ะค่ะ เราจะได้นมชมพูอยู่ที่ 1,200 ml พอดีเหยือกนี้เลยนะคะ ถ้าอยากให้นมชมพูสีสวยแล้วก็เข้มข้นอร่อยมากกว่านี้ แช่เย็นไว้1คืนนะคะ ตอนเช้าเราก็ออกมาคนอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเสิร์ฟค่ะ สีจะสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าเราอยากเพิ่มมูลค่าให้นมชมพูของเรา เราก็สามารถที่จะเอานมจืดหรือว่านมสดนะคะ มาท็อปด้านบนของแก้วได้ด้วยค่ะ จะทำให้นมชมพูของเราสีสวยงามมากเลยล่ะค่ะ แบบนี้เลย ลองทำดื่มกันดูนะคะ ทำติดตู้เย็นไว้ดื่มได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ หวานเย็นชื่นใจสุดๆเลยค่ะ